ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่องครัวแสงสีชาแนลครับพาพี่น้องมา สิทธิ์ปรากฏครับคือเก่าคือเดิมวันนี้ห้วยน้ำบ้านครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศน้ำน้ำนะครับ เบิ่งสภาพน้ำข้างล่างนะครับ นี่ก็เงี้ยมาคือเก่านะครับเพิ่งมาลงอ่ะตอนแล้วครับ มีผลงานบ่
ฮึ เอาวะ
โอ้ ได้ปลาเข็งครับพี่น้อง
<laughs>
โอ้ไม่แรกเลยปลาเข็งครับ สิหมานหรือว่าหมานเนาะพี่น้อง ครับครับ ครับวิธีการพันเหยื่อของผมนะครับ จับนะครับเหยื่อมันจากก้อนหมดแล้วนี่นะครับ พัน พันถึงน้ำสายเอ็นนะครับ ครับหลุดมากไหมนะครับเกี่ยวตรงนี้ เจ็บปลานะครับเจ็บปลา
เอาครับจังหวะนี้ โอ้ เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ ได้ละ ซอยกุ้งครับซอยกุ้งอุ้ย เสียวมันจังไดล่ะบัดนี้ตัวบักใหญ่เลย เบิ่งครับ อู้ เบิ่งครับยกขึ้นมาเลยครับอู้ อู้ โอ้ย
ของใหญ่ครับวันนี้มันหมานแล้วครับ
อ้าว
โอ้
ก็ต้องมาสิครับสวัสดีครับนี่ครับ
หมานครับมันหมาน
อู้ดุกยักษ์ดุกยักษ์ครับ สุดยอดอ๋อใส่ตีนผมซะละ นี่คนเห็ดตกได้ครับ
หมานครับ
เนาะ
เบิ่งแล้วนะครับวันนี้บ่คือนะครับ เนื่องจากว่านะครับเอาลงไปประมาณสิบนาที นะครับบ่มีปลากดนะครับ บ่มีปลากด นะครับ มีแต่ปลาแปลกๆนะครับ ในอยู่สองตัว นะครับก็มีปลาดุกนะครับตัวแรกนะครับแล้วก็ปลาเข็ง นะครับ ฝายก็มีฝายเดียวนะครับมาเบิ่งปลากันนะครับ ครับมัน ติดอยู่ประมาณสิบนาทีนะครับมีอยู่สองตัว นะครับ มันบ่มีปลากดเขานะครับ ที่แรกบ้านปลากดโมเมนนะครับ นะครับเบิ่งตัวปลา นะครับ เป็นปลาดุกก็บ่เข็งนะครับปลาดุกก็ใหญ่นะครับเกือบใส่โลละ นะครับ เนื้อมักนะครับปลากดบ่บ่มีนะครับ ประมาณ สิบนาทีนะครับ เบิ่งแล้วมัน บ่มีปลานะครับ ก็เลยสิเมื่อนะครับพอได้กินแรงแล้วนะครับ จะได้ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องครัวแสงสีชาแนลนะครับ ช่อง หาอยากหากินบ้านๆนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปพี่น้องได้เบิ่งนะครับ เป็นคลิปที่แบบเรียวๆนะครับบ่ได้มีหยังมากมายนะครับ ถ่ายไว้เป็นมือสมัครเล่นนะครับอาศัยว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่พี่น้องคลายเครียดนะครับพอได้เบิ่ง ศึกษานะครับแนวคิดวิถีชีวิตของ คนบ้านเฮาอีสานบ้านเฮานะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับฝากช่องครัวแสงสีชาแนลไว้นำครับสำหรับวันนี้ผมซอยกุ้งนะครับก็ต้องกราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ